I only call you when it's half past five. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวอีเวนต์ รอบนี้มันก็ได้มีการอัปเดตเรือบางเข้ามานะแต่เป็นของเรือบางไปรษณีย์ใหม่นั่นเองก็มันก็จะมีทั้งคุ้มเต่ายกเลิกเต่ากักขังแล้วก็สร้างแลนด์มาร์กนะแต่ส่วนคำว่ากักขังนี่ผมว่ามันไม่น่าใช้นะ ถามว่าทำไมไม่น่าใช้เดี๋ยวผมไปอ่าน skill ให้ดูดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างดีกว่าจะได้เข้าใจคือ skill ที่หนึ่งของมันก็คือ คุมเต่าแม่นยำ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็หมวกไอ้นี่นั่นเองนะเขาเรียกว่าหมวกสงกรานต์ส่วน skill ที่สองนี่ เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือเมืองมันจะผุดเว้ยผุดตรงไหนก็เหมือน koonnong นั่นเองส่วน skill ที่สองของต้องบอกว่า skill ที่สองส่วนสอง skill ที่สอง ส่วนสองใน skill ที่สองงี้ปะเออคือเมื่อผ่านหรือพบฝ่ายตรงข้ามสามช่องข้างหน้าของพื้นที่ของเราอ่ะโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลักไปยังพื้นที่ของฉันเนี่ย skill เนี้ยมัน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 แบบมันใส่คำว่ากักขังผมรู้สึกว่ามันดูด้อยมากเลยนะ skill เนี้ยคือมันไม่น่าเอา skill นี้ใส่มาแต่ก็ เขาเรียกว่ามันเป็นอีเวนท์ที่รับประกันไงผมก็เลยไม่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 มีปัญหาอะไรนะเออสำหรับการรับประกัน เนี่ยคือมันรับประกัน สี่พัน เพชรเว้ยคือเราก็ต้องแบบหาให้ครบอะก็คือผมว่า ยังไงก็เดี๋ยวก็ครบแหละเออ สี่พันอะคือมันมันไม่น่าจะถูกกว่านี้ละเออเพราะผมเหมือนเหมือนเขาล็อกไปแล้วอะเออแล้วมันก็มีใบ cover นะคืออันนี้ก็ห้าแต้มแล้วก็มีใบ cover ทองก็คือสองเพชรแล้วก็สิบห้าแต้มก็ สามารถไปกดส่งกันได้นะส่วนกิจกรรมก็นี่เลยสำหรับคนที่จะหาไปรษณีย์เรือบางก็จะมีกล่องจดหมายสีแดง S สองใบก็จะแลกได้นะแต่ถ้าสุ่มเจอนะ ถ้าใช้กุญแจหาเจอนะแต่ถ้าไม่เจอเราก็สุ่มให้ครบกว่า สี่พัน นะเออเราจะได้ A บวกนี้มาแปดใบก็คือได้จากทุกๆการสุ่มแจ็คพอตห้าสิบครั้งไงเออก็เนี่ยที่เหลือนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะ เอออันนี้คือผมเปิดได้จากกล่องของฟรีนะที่เขามา เออส่วนกิจกรรมการเล่นที่ดีก็มีแค่ tourist แล้วก็รางวัลเล่นครั้งที่หนึ่งของทุกวันนะคือเราจะสุ่มว่าเราจะได้หมวกกระเป๋าหรือนกพิราบนะนกพิราบน่าน่าจะหาง่ายสุดอะเพราะผมยังไม่ได้เลย ส่วนแชมเปี้ยนลีกก็รีบไปนะครับรีบหาให้ครบห้าอันแล้วก็รีบไปแลกอัญมณีครับอัญมณีสามเหลี่ยมเพิ่มทุกค่าสถานะคือมันเป็นของฟรีแบบที่เราควรหาไงคืออย่างน้อยก็น่าแบบคนที่เล่นประจำก็น่าจะได้มาแล้วมันก็มีเขาเรียกว่า Event Battleground นะคือเราอะ login เราจะได้หนึ่งใบเว้ยทุกวันแล้วก็มันก็จะเปิดสนามก็เปิดตอนหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะก็คือเราก็วันนึงเราก็จะเล่นได้แค่วันละสามครั้งนะก็คือเราก็จะได้มาสามใบแล้วก็ login ได้อีกหนึ่งใบแล้วก็เราก็อาจมีสิทธิ์ที่จะได้รับจากลูกบาศก์เสบียงกีฬาอีก เออก็คือก็วันนึงก็ได้ได้ประมาณเนี่ยประมาณ สี่ห้า ใบแหละวันนึงนะ แล้วของรางวัลนะคือมันมีเทพซุดกับถุงมือพวกนี้เว้ยคือแต่เราต้องเก็บให้ครบหกสิบแต้มไงเอออันนี้ให้ครบหกสิบแต้มแล้วถึงจะแลกได้ แต่ทุกครั้งที่เราได้ไปห้าเนี่ยอันนี้ห้าใบเราก็ได้สามสิบเพชรนะ คิดดิจนกว่าเราจะไปครบอะหกสิบแต้มอะ หกสิบสอง สิบสอง สิบสองคูณสามได้เท่าไหร่วะเนี่ยศูนย์ สาม หก สองร้อยหกสิบเพชรเออเราก็ได้สองร้อยหกสิบเพชรฟรีๆแล้วอะถ้าคิดผิดเปล่าก็ไม่รู้อะเออผมก็พูดรวมๆจะได้เร็วๆนะจะได้ไม่ต้องไอ้นี่มาก โอเคส่วนประกาศกิจกรรมผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะ เออมันมีรายละเอียด Battleground เนี่ยที่ผมบอกอะหกโมงถึงเที่ยงคืนเนี่ยของทุกวันนะคือมาเล่นเล่นได้วันละสาม สามครั้งก็จะได้สามใบมาแล้วก็ login แล้วก็ได้รับลูกเบียดเอ้ยลูกบาศก์เสบียงก็ได้รับจาก quest ที่มาจากแฟนเพจของเกมเศรษฐีนะคือเราต้องไปดูที่แฟนเพจแล้วเราก็มาเล่นเพื่อทำให้ quest นั้นเสร็จแล้วถึงจะได้รับลูกบาศก์เสบียงมาเปิดเพื่อมีสิทธิ์ลุ้นรับไอ้ของพวกนี้ก็จะมีการ์ดหนึ่ง point การ์ดสิบ point ห้าสิบเพชรถึงห้าร้อยเพชรนะเออก็ประมาณนี้ แล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าจี้จี้สองจี้ที่มาใหม่ก็คือจี้ Battleground ถุงมือใยแมงมุมกับเข็มเจาะ ถุงใยถุงมือใยแมงมุมอ่ะคือเป็นเหมือน skill เดิมเว้ยก็คือเมื่อมาตกในมาของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จับศัตรูที่เดินผ่านแล้วก็โอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าผ่านทางทั้งหมดของฉันนะ คูณสองแล้วก็ย้ายไปยังในพื้นที่ของฉันต้องการนะเมื่อมาตกพื้นที่ของตัวเองนะส่วนเข็มก็คือ ผมว่าเข็มมันดูด้อยนะคือเมื่อเราโดนขังฟองอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกปล่อยทันทีก็คือแค่ขังปล่อยนะแต่คือถ้าถ้าค่าค่าผ่านทางธรรมดาคือเราต้องจ่ายไงเออมันไม่ได้ยกเว้นค่าผ่านทางให้เราเหมือนเข็มอะเข็มเพราะฉะนั้นนะเข็มไอ้นั่นจะดีกว่า เข็มอันนี้มันเหมือนเอามาเพื่อแบบเอามาเฉยๆอะแล้วก็เมื่อผ่านหรือตกจุดสตาร์ทโอกาส สี่สิบ รับการนางฟ้าหรือการ์ดลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ก็ค่อนข้างที่จะ เอามาแบบเล่นเฉยๆอะเออเหมือนเอามาแบบลิงหลอกเจ้าเฉยๆนะ <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้สำหรับจี้ใหม่โปรโมชั่นผมไม่สนใจอีเวนต์ประจำสัปดาห์ก็มีโกยสองวันนะจันทร์กับพุธแค่นี้เอง เออ อ๋อนี่ไง ใช่ป่าวะ นี่ วันที่สิบเจ็ดอ๋ออันนี้มันไม่ได้บอกอะไรนะ มันแค่บอกว่าเออมันไม่ได้บอกมันแค่บอกว่าอาทิตย์หน้ามันจะรีไอ้นี่เฉยนะรีเขาเรียกว่ารีอะไรวะ รีแชมเปี้ยนลีกเออ โอเคเรามาดู buff ของเลอบัง buff ของเลอบังก็คือเข็มนั่นเองนะเข็มเจาะฟองก็คือเมื่อมาตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วค่าผ่านทางทั้งหมดของพื้นที่ของฉันก็คือจะคูณสองแล้วก็เมื่อโดนกักขังโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกปล่อยทันทีมันเลยไม่สามารถมาเทียบกับจี้ที่เอามาทำตามมันได้นะคือจี้นี้จะดีกว่าแบบดีกว่ามากเลยจี้นั้นก็แค่เหมือนจี้กันมารอเออ feel ประมาณนั้น โอเคมีอะไรอีกเปล่าเนี่ย โอเคก็มีประมาณนี้นะสำหรับ อีเวนต์นี้ ก็สามารถไปหาดูกันได้หาหาจี้กันได้เออผมยังไม่ได้บอกความสามารถของไอ้นี่เลยนี่หว่า เทพสุดโอเคเดี๋ยวผมกลับไปดูใหม่เทพสุดเหรอ เทพซุส skill skill จริงๆอ่ะมันดีกว่าไปรษณีย์เลอบลังที่มาใหม่อีกนะ skill ที่หนึ่งของมันก็คือเมื่อมาตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามอ่ะ คือเมืองแพง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อทอยเต่าและผ่านพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้า นะ สี่สิบห้า จัดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างที่จะก็ก็สูงอ่ะสูงพอตัว แล้วก็ทำลายอาคารพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ยกเลิกทาสีก็ดีถือว่าดีเลยแล้วก็เมื่อมาตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามหรือก่อสร้างโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงสี่ช่องหน้าหลังและกักขังฝ่ายตรงข้ามอันนี้ก็เป็นเขาเรียกความสามารถที่ดีมากเลยนะเป็นของแบตเตอรี่ของขวัญนะเออค่อนข้างที่จะดีเลยเหมาะสำหรับสายลมแล้วก็แบบโอ้โหคือดีอ่ะพวกนี้ก็ดีอ่ะ เออดีเลยแหละ skill มันดูค่อนข้างที่จะดีนะเออ โอเคแล้วมันมีการรวมด้วยนะคือเราได้ A บวก A บวกเราเอามารวมให้ได้ยี่สิบห้าเพื่อมาหาของพวกนี้ก็ได้ดีที่สุดก็จะมี Ember กับแค่ G Core นะอันนี้ผมไม่นับแล้วกันผมไม่นับว่ามันเก่งอ่ะเหมือนมันจะต้องใช้ G เยอะแต่ผมก็เดี๋ยวผมหาแล้วกันผมว่าแบบอยากจะเอามาดูซะหน่อยว่ามันเขาเรียกว่าเล่นได้ระดับไหนนะเพราะของที่มาแนะนำมาผมมีเกือบหมดเลยนี่ยกเว้นแค่โอ่งโอ่งอย่างเดียวนะ ไอเนี่ยเครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเออที่เหลือผมมีหมดไง เราไปดูที่ร้านค้ากันบ้างดีกว่านะ ร้านค้าก็ใช้สี่พันลูกอมดาวในการซื้อซองการ์ดนะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วโอเคเพราะอีเวนต์นี้มันอยู่ใน เขาเรียกว่าใช้กุญแจในการหานั่นเองนะผมก็สุ่มไปแล้วนะเก้าสิบเก้ากุญแจคือไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะแบบไม่ต้องคิดเลยนะไม่ต้องคิดว่าแบบ ว่าแบบว่าเราจะมีสิทธิ์แบบได้อ่ะอันนี้สำหรับตัวผมนะคนอื่นอาจจะโชคดีไงผมเห็นหลายรอบแล้วคือแบบผมเวลาทำอะไรแม่งโดนโดนแบบราคาเต็มจำนวนตลอดเลยเออแบบเขาให้สี่พันก็สี่พันอ่ะไม่น่าจะถูกกว่านี้เนี่ยเออก็น่าจะแบบ ก็น่าจะโดนสี่พันตามเดิมไม่น่าจะโชคดี หรือใครจะโชคดีก็แล้วแต่นะเออก็ถือว่าโชคดีกันไปส่วนอันนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันทำมาทำไมต้องสองอันนะสำหรับเกมเศรษฐี Battleground กดฟึบอีเวนต์ตอนนี้อันนี้ก็อีเวนต์ตอนนี้ก็กดมาหน้ามันก็เหมือนเดิมอ่ะเออมันจะบอกไหมวะแล้วก็อีเวนต์นี้ก็หมดวันอังคารหน้านะก็เวลาบ่ายโมงครึ่งเหมือนเดิม ก็ มาสรุปดีกว่าว่าตัวนี้ก็เหมือนแบบเป็นตัวความสามารถแบบเนี่ยก็คุ้มเต่ายกเลิกเต่าแต่ผมไม่นับว่ามันจะกักขังได้นะมันเฉยๆมากเลยแล้วก็สร้างแลนด์มาร์กนะเออมันดีตรงนี้มีแค่คุ้มเต่าก็คือใช้หมวกของสงกรานต์อ่ะแล้วก็เมืองผุดก็ค่อนข้างที่จะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับอีเวนต์ใหม่ถ้าอยากได้ก็หาไม่อยากได้ก็เก็บเพชรไว้ทำอีเวนต์หน้าดีกว่าแต่ผมก็อยากให้เล่นไอ้นี่นะอีเวนต์ Battleground อ่ะผมอยู่ทีมสีฟ้านะก็ สามารถแบบ สามารถมาเก็บแต้มกันได้เพราะเหมือนว่าเหมือนมันจะมีแบบรอบมันมันเคยมีนะไอ้รอบไอ้รอบที่มันเคยบอกอยู่อะ ที่ว่า เขาเรียกว่าแต้มใครมากกว่าก็จะได้ของรางวัลไปเออทีมไหนได้มากกว่ามันมีทั้งหมดสี่ทีมนะที่ผมจำได้แต่ผมอยู่ทีมสีฟ้าไงเออคือแล้วถ้าเราลบลบตรงนี้ทิ้งอะคือเราก็จะไม่แบบเราก็เหมือนเราไม่มีทีมอะเราก็จะเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ของรางวัลเหมือนกันนะก็คือเราก็ควรเก็บไว้นั่นเองแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ